ครับ นี่ก็เอางัวออกเลาะ ขังคอกไว้หลายมื้อละ ญ้อนว่าฝนเพิ่นตก ฝนตกมาสามสี่มื้อแล้วครับ บ่ค่อยพ้อแดด มื้อนี้ก็ สิเอางัวออกย่าง ออก ไปทุ่งพู้นล่ะ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตก ดู๋แหน่ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายเดือนสิงหา แต่ว่าข้าวน้ำก็ บ่ค่อยงามครับปีนี้ ยัง บ่งาม เพราะว่าฝนเพิ่นพึ่งตก ตกก็ตกพอเท่านั้นล่ะครับ บ่ค่อยมีน้ำในไร่นา มีแต่พอเลี้ยง ข้าวบ่ให้ตาย ปีนี้ก็ถือว่าแล้งเติบอยู่ ไป ฟ้าวออกไปเล็มหญ้าอยู่สวนเราพู้น นี่นะครับ ความสุขของ ไทบ้านบ้านเราก็นอกจากจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ หาอยู่หากินหาเห็ด หาปลานั่นล่ะครับ ตามฤดูกาลอีสานบ้านเรา นี่ก็มา ช่วงเช้าเช้าก็จะอากาศดีครับมื้อนี้ ตอนนี้คนก็หันมาเลี้ยงงัวกันหลายครับ หลายกว่าควาย แต่กี้แถวบ้านผมก็จะเลี้ยงควายกันหลาย อย่าง ตัวผมนี่ก็เลี้ยงควายมาก่อน เลี้ยงควายมาหลายปีครับ แต่ผม น้อยน้อยพู้น พึ่งมาเปลี่ยน อ่า จากควายมาเลี้ยงงัวนี่ ได้ เข้าปีที่สามนะครับ ปีที่สามจะเข้า เข้าปีสามแล้ว เอ้อ เลี้ยงงัวก็ ถือว่าดูแลง่าย เพราะว่า ทนแดดได้ดี แต่ว่าบ่ค่อย ถ้าฝนตกนี่บ่ค่อยทน เพิ่นขี้หนาวเป็น นี่ครับก็ให้เล็มหญ้า นำคันนา นำทางย่างนั่นล่ะครับ ทุกเช้าครับ เช้าก็ไปแนวนี้ แล้วก็ตอนเย็น ก็ ค่อยเอาเพิ่นเข้ามาคอก ผมว่าการเลี้ยงงัวก็ดีครับ มันก็ส่ำเป็นเงินออมของเราเนาะ นี่ครับ นี่เถิกนี่ก็ สองปีกว่าครับ เป็นลูกผสม มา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  อันนี้แม่นเป็นแม่เพิ่นครับ แม่ก็บ่งามปานใดดอก แต่ว่าก็ให้ลูกพอเบิ่งนะ แม่ก็อายุหลายแหน่ล่ะ ไปไปไป เอ้า นี่ครับ นี่ก็ลูกตัวนี้เพิ่งประมาณห้าหกเดือนครับ ลูกแม่นี่แหละครับ ก็ให้ลูกเป็นตาเบิ่งแหน่ จั่งว่าก็เลี้ยงเพิ่นไว้นะครับ เออ อย่ากัดเขาเด้อ ค่อยๆเลี้ยมไป เอาครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่อีก มื้อนี้ก็เดี๋ยวเอางัวไปกินหญ้าอยู่สวนพู้นล่ะครับ ครับ สวนพู้นล่ะแถวกกยางพู้นล่ะครับ อ่าครับ สวัสดีครับ